สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสเมนต้ามีเมนูไข่คนปูอัดมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ไข่ไก่สองฟอง นมสดรสจืดสองช้อนโต๊ะ ปูอัดห้าสิบกรัม ให้คุณใช้มีดหั่นปูอัดเป็นชิ้นยาวๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เนยหนึ่งช้อนโต๊ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณตอกไข่สองฟองใส่ถ้วยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย ใส่เกลือป่นนิดหน่อย ใส่พริกไทยป่นนิดหน่อย ใส่นมสดสองช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้ส้อมตีตีส่วนผสมแค่พอเข้ากัน เมื่อคุณตีส่วนผสมให้เข้ากันแล้ว ให้คุณใส่ปูอัดที่เตรียมไว้ตามลงไปค่ะ และให้คุณใช้ส้อมตีตีส่วนผสมแค่พอเข้ากัน ในขั้นตอนต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนโดยใช้ไฟอ่อนๆ และให้คุณใส่เนยตามลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ให้คุณรอจนกระทั่งเนยละลาย เมื่อเนยละลายแล้วให้คุณใส่ส่วนผสมไข่ตามลงไปค่ะ ให้คุณใช้ตะหลิวคนๆไข่จนกระทั่งไข่สุกถูกใจคุณ ตอนนี้ไข่คนใส่ปูอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ